สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาเจอกับแพรกันอีกแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือ วันนี้เราจะมารีวิวสิ่งนี้กันค่ะ เป็น POKEBALL POKEBALL หลากสีแต่ POKEBALL ที่เหมือน POKEBALL เฉยๆที่สุดนั่นก็คือ POKEBALL อันนี้นั่นแหละค่ะ แต่เรายังไม่รู้เลยว่าข้างในมันมี POKEBALL อะไร มันมีโปเกมอนนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไร เรามา มาแกะแล้วก็มาดูกันเลยนะคะ เอาทุกลูกเลยนะคะ เอ๊ะ นี่ค่ะ POKEBALL สีชมพู อืม อ่า เราได้สไตรค์ค่ะ แล้วนี่ก็คือรูปของลาพัสกับตัวอะไร ตัวนี้ชื่อสไตรค์นะคะ เราได้ตัวนี้ในบอลสีชมพูค่ะ แล้วมันก็มีรูปภาพสติกเกอร์ของ ลาพัสกับตัวที่ หนูจำชื่อมันไม่ได้แล้วอะค่ะ อ่า บอลที่หนึ่งเสร็จไป เดี๋ยวเราจะเอาไว้ตรงนี้กันก่อนนะคะ แล้วมาดูกับบอลสีม่วงกันเลยค่ะ อืม มีตัวอะไรกันเอ่ยตา ชื่อว่า Dark Light Dark Light ค่ะ ที่จริงมันเป็นตัวสีดำนะ เขาเอาตัวสีเขียวมาให้อะค่ะ ตัวนี้มันเป็นตัวมดนะคะ แต่หนูจำชื่อมันไม่ได้แล้วอะ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้หนูไม่รู้จัก ถ้าเพื่อนๆรู้จักช่วย search มาให้หนูด้วยนะคะ หนูไม่รู้จักจริงๆค่ะ ช่วยคอมเมนต์มาบอกนั่นแหละค่ะ เสร็จไปแล้ว ตัวที่สอง เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สามกันเลยค่ะ ตัวที่สามก็เป็นสีชมพูเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ นั่น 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 หนูรู้ค่ะว่าตัวอะไรแต่หนูจำชื่อมันบ่ได้แล้ว คือจะให้พูดคือหนูไม่รู้ชื่อมันเลยนะคะ ตัวนี้ สองตัวนี้หนูจำชื่อมันไม่ได้แล้วอ่ะ แล้วก็บอลที่สามก็ผ่านไป เพื่อนๆเห็นกันไหมคะเนี่ย ต่อไปก็เป็นบอลสีฟ้าอันที่สี่ โอ้ย เป็นบอลสีฟ้าค่ะ อุ้ย ตัวนี้ ตัวอะไร เออเพื่อนๆ ตัวนี้หนูไม่รู้จักจริงๆอะค่ะ ตัวเนี้ย ถ้าเพื่อนๆรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกให้หนูด้วยนะคะ เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้ ตัวนี้หนูไม่รู้จักจริงๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆรู้จักเพื่อนๆก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกให้หนูด้วยนะคะ ดูสิ เนี่ย แล้วก็มีรูปภาพของ ตัวนี้หนูลืมชื่อไปแล้วอะค่ะ แล้วเขาก็ให้มาเป็นแบบซ้ำกันด้วยอะ เฮ้ย บอลลูกที่ห้า ลูกที่เหลือจริงๆเลย เฮ้ยแต่เขานั่งขัดสมาธิเอ้ย นั่งสมาธินะคะ อุ้ย นี่ตัว เฮ้ย นี่มันร่างเมกานี่นะ คือหนูจำชื่อมันไม่ได้แล้วอะเนี่ยร่างเมกาตัวเนี้ย น่ารัก ตัวนี้ ตัวนี้หนูยิ่งจำชื่อมันบัดได้อีกอะค่ะ แล้วก็ลูกที่หกค่ะ เรามีสิบสองลูกนะคะ อืม ตัวนี้ เอ๊ะ ตัวอะไรอ่ะ หนูไม่รู้ชื่อตัวนี้อะค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาให้หนูอีกทีนะคะ อืม รูปภาพอันนี้พวกนี้ อ๋อ หนูจำชื่อมันมาได้แล้วค่ะ ถ้ารู้ชื่อก็บอกชื่อมาใช่ไหม อ้ายให้ตายสิคะ ตัวเดิมตัวซ้ำอีกแล้วค่ะ สิ่งที่เราจะพูดก็เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ บอลสีม่วงกันแล้วนะคะ โอ้ย อู้ เหมือนเดิมค่ะ อ่า นี่มันรูปฟอกโกะนี่นะ ฟอกโกะซ้ำ อันนี้ก็บอลที่เหมือน POKEBALL ที่สุดนะคะ นั่น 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 อีกแล้ว ค่ะ เอ้ย เดี๋ยว สองตัวนี้ค่ะ คือหนูจะพูดคำเดิมตลอดนะคะ เพราะว่าหนูไม่รู้จักชื่อมันจริงๆ เออ อืม เหมือนเดิมค่ะตัวนี้ เอิญ ตัวนี้เหมือนหนูรู้จักชื่อนะคะ แต่ ไม่ได้แล้วค่ะ แล้วตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนในตำนานค่ะ มาถึงบอลสีแดงกันแล้วนะคะ โอ้ย ตัวนี้ ก็ไม่รู้จักเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ ถึงบอลสุดท้ายกันแล้วนะคะ เหนื่อยจริงๆนะคะในการแกะ ตัว ธาตุไฟธาตุไฟฟ้าค่ะ อ่า ตัวนี้เริ่มรู้จักหน่อยแต่ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ขอ ก็ให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ